นะ
อ้าวไปหนึ่งแล้วลุง
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานใช่ไหมที่กูยังไม่ได้ปล่อยอ่ะปล่อยอ่ะกูดูเฉยๆแต่วันนี้กูน่าจะรู้แล้วเว้ย
อ่า อ่า เพราะว่า
ก็มันรู้อยู่แล้วไงว่าใครจะอยู่กับไอ้แจ็คอ่ะ
อ่ะก็ถูกแล้วอ่ะ
ซึ่งกู ใช่กูมองว่ากำลังใจแจ็คอะเต็มเปี่ยมเว้ยสิ่งเดียวที่ยังไม่มีที่ไอตีมันไม่มีคือกำลังใจอ่ะกูว่ากูจะไปอยู่กับไอตีไง
อ๋อ
แล้วเมื่อวานเนี่ยที่กูคิดไว้ถ้าสถานการณ์มันเกิดขึ้นแบบเยอะๆใช่ไหมกูกับมึงอ่ะ
โอเค
แล้วก็รวมคนที่ไม่มีข้างอ่ะ ไปกระทืบแม่งวงนัวเลย
อืม
มึงเข้าใจปะ
<laughs> แล้วไม่พูดถึงไอ้จุกว่างอ่ะตอนเนี้ย <laughs> ไอ้จุกก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะมันตอนนี้เขาเป็นสามก๊กนะลุง
เออ มึงโทรหาไอ้จกเด้มึงโทรหาไอ้จกเด้มึงหาโทรหาไอ้จกเด้
นี่อีกก๊กหนึ่งลุง ลืมอีกก๊กหนึ่งได้ไงเนี่ย
เออว่ะกูลืมก๊กดึงว่ะ
แล้วถ้าพี่ติไม่มีกำลังใจไอ้เหี้ยจุกคงไม่มีกำลังใจเลยอะ แต่ถ้าเราไปเข้าไอ้จุก ไอ้แจ็คมันใจนี่หรือเปล่า
ดีครับลุง
โอเค ไม่มาถือว่าไม่เจ็บมันบอกงี้ ไม่ได้อยู่ในเมือง
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่เล่นถือว่าไม่เจ็บ
เพราะว่ากูเมื่อวานเนี่ยกูแค่ดูลาดเลาเฉยๆว่าใครมันจะออกความเห็นแต่รู้อยู่แล้วไงคือแค่มองตาก็รู้แล้วเว้ยว่าใครจะอยู่ข้างไอ้แจ็ค
6 เดือนแล้วครับรีเบิร์ททีวีเลิฟ
ซึ่งมึงนึกภาพออกไหม
อืม อืม
แต่ที่เซอร์ไพรส์คือไอ้มาดีเลือกที่จะไปอยู่กับไอ้ตีก่อนซึ่งสถานการณ์มันเลยจะเปลี่ยนเมื่อวานเนี่ยคิดว่าจะทะเลาะกันแค่ไอ้แจ็คกับไอ้ตีตีกันแบบบูบหลูบนรกอ่ะ
อ่า อ่า
และไอ้มาดีอ่ะบังเอิญไปอยู่กับไอ้ตีแล้วสุดท้ายก็โดนเลือกกันเลยไงนึกภาพไหมมันจะเป็น1-1-1ที่กูคิดไว้เมื่อวานมีไอ้จุกมีไอ้แจ็คมีไอ้ตี แต่ไอ้มาดีเริ่มก่อน
อืม
ไอ้ตัวเล็กอ่ะ
อ่าแล้ว
เริ่มก่อนสถานการณ์มันก็เริ่มเลือก เลือกอ่ะเยอะกันขึ้นนึกภาพไหม
อ่า
อ่า ก็คือจุดเปลี่ยนเลยไอ้ตัวเล็ก เมื่อวานอ่ะคิดไว้แบบให้มันตีกันอ่ะเรื่องมันก็จะเงียบเองตีกันไปเรื่อยลูปกันอ่ะสามคนอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบเป็นคนกลางคอยดู
อ่าฮะ
อืม งงไหม
ไม่งงไม่งงไม่งงรู้ลุงแค่อยากให้ทุกคนมีกำลังใจ
แล้วกูก็อยากรู้แนวทางของแก๊งด้วยไงว่าแบบมันจะคิดเองยังไงกับเรื่องพวกนี้
อ่า
ไอ้ตัวเล็กอ่ะคือเดินเกมจัดเลยอ่ะ
เออเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันอยู่ๆมันเรื่องแบบนั้นแต่มันน่าจะมีเหตุผลส่วนตัวแหละ
ใช่ อ่า
มันคงไม่ได้คิดร้ายกับไอ้แจ็คหรอกผมมองว่านะแต่มันคงมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
แต่พวก UF นี่รู้อยู่แล้วพอจะรู้อยู่แล้วเมื่อวานคุยกันก่อนลงไปแล้วก็ได้คุยอะไรนิดหน่อยคือที่จริงอ่ะมันเลือกแล้วตั้งแต่เมื่อวานแต่แจ็คไม่เอามันก็เลยเป็นหมา
อืม อ่า อ่าฮะ ไม่ไอ้แจ็คก็ยังไม่อยากเอา กูคิดว่าไอ้แจ็คยังไม่อยากเอา
อ่าประมาณนั้น
มึงคิดอย่างเดียวกูไหม ถ้าไอ้
อะไร
จุกอะเดี๋ยวกูจับไอ้จุกไปอยู่กับไอ้ตีเอง
โอ้โห สนานเลยนะมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย ถ้าไอ้จุกมาอยู่กับอาตินี่คือโอ้โหไปกันใหญ่เลยนะ
ไม่เว้ยคือมันอาจจะแบบ ไม่รู้อะแต่ถ้า กูมองว่ามันก็แย่อยู่แล้วอะ ตอนแรกอะกูว่าตอนแรกอะหนักกว่าตอนเนี้ยกูมองว่ามันเบากว่า ซึ่งตอนเนี้ยกำลังดีเว้ย
ไม่ก็เพราะว่าลุงเอาไอ้จุกไปอยู่กับอาติมันก็จะยิ่งหนักขึ้นไปไง งงปะตอนเนี้ยมันเหมือนกำลังจะดีแล้วอะ
อืม ไม่ดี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 มึงมองไงเป็นดี
แต่ถ้าเพิ่ม อ่ะ ก็ลุงบอกคุยบอกความรักไงก็เมื่อวานบอกอยู่
ก็ควยคือความรักไง
อ่ะเออก็นี่เรียกว่าดีแล้วเนี่ยก็ลุงบอกอ่ะ
ไม่มันไม่ใช่ควยคือความรักมันเป็นวิธีการพูดเว้ยมันเป็นสำเนียงกูดูสำเนียงออกมึงอย่างโง่ดิเซิร์ก
อันนั้นแหละ อ๋อ โอเค
มึงโง่จังอ่ะไอ้เฮี้ยนี่ มันคือสำเนียงไอ้ควาย
มันเป็นแบบ อ๋อแบบโอ้ ลุงว่าอัจฉริยะ
อ่ะเวลากูด่าจริงๆอ่ะมึงก็จะรู้ใช่ไหมเรากูด่าจริงอ่ะแต่เวลาถ้ากูด่าและยิ้มไปด้วยอ่ะมึงก็จะรู้ใช่ไหมอ่ะเมื่อวานเนี่ยไอ้เฮี้ยแจ็คมันมียิ้มออกมากับคำด่า
อ่ะ
กูแยกโทนเสียงออกเลยเว้ย กับหน้าตาที่มันอยู่อ่ะ
เฮ้ย
แบบยิ้มไปด้วยแล้วก็ด่าไปด้วยจริง
เอาดี
ไอ้ตีก็เหมือนกันไอ้ตีก็ยิ้มไปด้วยด่าไปด้วยที่กูเมื่อวานกูนั่งดูอ่ะ
โอ้ย อาตินี่ผมรู้สึกว่าเหมือนเก็บกดมันแบบชาติปางก่อนอะ
มันก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งตัวตนของมันอะกลับมาแล้วไอ้ตีอ่ะถ้ามันเล่นแบบเนี้ย
อ๋อ
มึงจำไม่ได้หรอที่มันเอาเราเครียดเลยอะแต่ก่อนอ่ะ
เขาเมื่อก่อนเขาแค่เหลี่ยมอะตอนที่ผมเจออะแบบเขาชอบเหลี่ยมอะไอ้คำพูดยั่วยุอะแบบเหลี่ยมอะ
อืม ใช่ใช่ใช่ แล้วมึงคิดว่าไงแต่ต้องรอไอ้
สวัสดีครับ
เอาผมอะ
จุกมา
เอาผมถ้าผมนะผมอยากให้แบบว่าไอ้เฮียจุกก็เป็นอีกเมนหนึ่งอะไปเลยอะไม่อยากให้เอามารวมกับอาติอะ
แต่ไม่ แต่ไม่มีใครตามมันเดมันก็จะอยู่คนเดียวนะ
อ่า ก็ใช่ไงนั่นอ่ะต้องให้ถึงเวลาที่ไอ้แจ็คคุยกับไอ้จุกเองแล้วเราอ่ะก็เป็นคนนอกอีกทีหนึ่งเข้าใจป่ะลุง
ดีครับลุง
คืออาติก็อาติอ่ะไอ้จุกก็ไอ้จุกอ่ะอย่างนั้นอ่ะผมมองว่าโอเคกว่าแต่ถ้าเอาอาติมารวมกับไอ้จุกอ่ะพัง
อ่า อ่าโอเคงั้นก็ได้งั้นก็ได้งั้นก็ได้ งั้นเราไปอยู่ทีมไอ้จุกกัน ซึ่งไอ้จุกไม่มีใคร
ไม่ หนักเลยทีเนี้ยไอ้แจ็คไม่คุยกับเราเลยทีเนี้ย
ไม่แต่แจ็คมันมีคือกูไม่รู้ว่าใครจะไม่คุยกับใครไงแต่การที่ให้กำลังใจอ่ะโดยที่มันอยู่ตัวคนเดียวอ่ะมันสำคัญ
กำลังใจเราโทรก็ได้เราคุยก็ได้กำลังใจอ่ะ
ไม่กำลังใจไม่เพียงพอโทรคุยอ่ะมันต้องอยู่ข้างๆกันสิไอ้โง่เซิร์ก
เออเรา
ขอบคุณโปด้วยนะครับ
เอางี้ เอางี้ ลุงจะให้ผมไปกับลุงด้วยใช่ไหม
อ่ะถ้าอย่างนั้นมึงแยกกันมึงไปหาไอ้จุกกูไปหาไอ้ตี
เอาถาม ไม่ สามคนใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้เฮียจุกอ่ะไม่เอาไอ้เฮียเนี่ย
งั้น งั้นกูไปอยู่กับไอ้จุกเองนะอย่างนั้นอ่ะ งั้นมึงไปอยู่กับไอ้ตีโอเคไหม
โอ้ยไม่เอาเฮียเป็นเรื่องใหญ่อีก
HDD ย้อนหลังนะครับลุง
ไม่เอาไม่อยากเลือกใครเลยอ่ะ
มันก็ต้องเลือกอ่ะมันอยู่กลางไม่ได้ไอ้ควายอย่างโง่ดิเซิร์กไม่ได
อยู่ได้ อยู่ได้
้ อยู่ไม่ได้กลางมันอยู่ไม่ได้งั้นแก๊งกูใครกลางออกไปเลยไอ้สัตว์
อยู่ได้ เอางั้นผมออกก่อน
งั้นมึงออกไปเลยไอ้เหี้ยกูแทงมึงตายด้วยไอ้สัตว์จบโลไปเขาจากตู้เลยไอ้เหี้ย
ดูแล้วแล้วเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน
อะไรเดี๋ยว แล้วลุงเป็นคนประเภทไหนวะไอ้เหี้ยให้ลากไปลากคนในแก๊งตัวเองนะที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ลุงตอนเนี้ยลุงกำลังให้ผมไปลาก
ไม่ใช่ คือตอนเนี้ยกูกำลังสอนคนในแก๊งว่ากลางมันไม่มีอยู่จริง
คน คือ คือเอางี้ถ้าผมอ่ะจะไป แบ่งฟักแบ่งฝ่ายได้อ่ะผมโอเคแต่คือตอนนี้มันไปถึงขั้นลากอุ้มกันแล้วผมไม่อยากไปอุ้มพวกเดียวกัน ลุงก็เข้าใจแบบนี้
เราก็ไม่ต้องอุ้มไงไอ้โง่
ว่า โอ้โห มันไม่อุ้มไม่ได้พอมันด่าเราคุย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 มากๆแล้วก็อยากเอาอัดปากมันด้วยถูกไง
งั้นมึงกับกูอะก่อนเลยไหมไอ้สัตว์ ขอบคุณ1,000 บิตนะครับ
ลุง
HD ย้อนหลังครับ
ไม่ลุงเรามาด้วยกันเราสำลักนกกระเรียนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสื้อเนี่ยสำลักนกกระเรียนไม่ตีกัน
ก็มึงไม่ฟังกูไงไอ้ควาย
เอ้าเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าแต่ละคนคงมีแนวทางของตัวเอง
ไม่งั้นแนวทางมึงคือแนวทางกูแค่นั้นแหละ
พอตอนนี้ ไอ้ อ่ะแล้วเอางี้ลุงรับจบให้ด้วยแล้วกันผมไม่รู้เอางี้อ่ะโอ้ลุงว่าไงผมก็ว่าไง
งั้นเรานั่งทบทวนใหม่งั้นแสดงว่าสิ่งที่กูทบทวนมาคือพลาด
มัน
งั้นเราไปอยู่ข้างไอ้แจ็คกันนะอย่างนั้นอะ
โอ้โหเละเลยทีเนี้ยไอ้เหี้ยพี่ตีน้อยใจว่าลุงรักไอ้แจ็คมากกว่าทีนี้หนักเลยไอ้เหี้ย
อ้าว
หนักเลยเอาอาสามสี่ไปอุ้มเขาอีกหนักเลยทีนี้ อ่ะถ้าทางของที่ work สุดนะ
อืม
ผมมองว่าไปข้างอาติอ่ะแล้วคุยกับแจ็คเคลียร์อันนั้นอ่ะโอเค แต่ความเดือดมันก็จะน้อยลงเพราะว่าลุงอยู่ฝั่งอาติไงไอ้แจ็คมันก็อาจจะแบบว่าเกรงใจหรือเปล่าแบบเล่นไม่สุดอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ
อ่ะใช่ไหม
ถ้ามันด่ากูขึ้นมาล่ะไอ้เหี้ยแก่ <laughs> คือว่าไงอะ
ลุง เอ อนั่นแหละทีเนี้ย มันจากจะเป็นดอกพี่ตีก็จะเป็นลุงแล้วว่าใครจะอยู่ข้างลุงมั่งทีเนี้ยไอ้เหี้ย
แล้วมันรุมด่ากูไอ้เหี้ยแก่ขึ้นมาทำไงอ่ะ
เออแม่งวิ่งมาเลยอะไอ้งอก UF อะไอ้งอก
อืม
โอ้โห ฉีกเลยนะ
ตอนเนี้ยเรามีพันธมิตรอยู่เรามีไอ้พิงค์
อ่าใช่พิงผมอะน่าจะ ลุงว่าไงก็ตามนั้นนะ
เฮ้ยงอนอะกูมองว่า UF อะมีเยอะมากอยู่ฝั่งเดียวกับไอ้แจ็ค
ได้เยอะเกินไปด้วยไม่ไหวหรอกฟังไปมาเนี่ย
ใช่แต่ไอ้เนิร์กอะอยู่กับเรา มาบอกมันเลือกกู
ไอ้เนิร์ดอะ เออไอเนิร์ดมันบอกขอตามผมดีกว่าเพราะว่าพี่เติร์กดูมีความคิดดีเมื่อวานบอกอย่างนี้ บอกว่าผมไม่อยากเรียกอะไรที่มันแบบว่าไอเนี่ย แล้วก็เลยขับรถผมซิ่ง
งั้นเราก็สร้างสำนักหยงชุนมาล่อแม่งทุกคนเลยถ้าอย่างนั้นอะเวที่สองแผนสองที่กูคิดไว้กูมีแผนสองเสมอเซิร์กแผนสามกูก็มี งั้นเราเอาแผนสองไหม
คือไปตีเขาไม่มีเหตุผลนะ
เราก็ เราก็ตีแม่งไปเลยว่าไหร่มันจะหยุดอะถ้าไม่หยุดก็ไม่เลิกตีอะแล้วอุ้มแม่งด้วยไอ้เหี้ย แผนนี้เป็นไง ก็ล่อแม่งทั้งคู่อะไอ้เหี้ยไม่ฟังอะก็โดนส้นตีนอะ แผนเนี้ยน่าจะ safe สุดละเซิร์ก
ลุงลองทบทวนตัวเองก่อน ลุงว่าไงอ่ะทบทวนก่อนทบทวนก่อน
เนี่ยกูทบทวนดีแล้วแผ
ผมว่าแล้วแต่ลุงผม
นเนี้ยคือดีสุดกระทืบแม่งให้หมดเลย ใครไม่ฟังก็กระทืบแค่นั้นแหละอาวุธหายช่างแม่ง ไม่สนให้แม่งไปตีใหม่กูเล่นอาวุธหายเลยถ้าไม่หยุดอ่ะ
โอ้ โหดเลยนะถ้าอาวุธหายอ่ะ
แพ้เหรอมันต้องแพ้ดิ ถ้าแผนนี้ก็คือ
ไออ่อนหรือเปล่า
ถ้าแผนนี้ทำก็เดี๋ยวไปทำสูตรอีกสีหนึ่งเพิ่มเลย
หน่วยกำจัดแมลง JK
อ้าวไอ้เหี้ยถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็โดนส้นตีนไงก็โดนส้นตีนไงคุยด้วยลำแข้งไงงงที่อะไรเซิร์กอย่างที่มึงเคยโดนไง
เออถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ตีกันเองลุงจับแทงเลยนะ สมัยก่อนอ่ะถ้าตีกันเองอ่ะนี่จับแทงอย่างเดียวอ่ะไม่คุยอ่ะ
ใช่ไหม
แต่จริงจริงจริงมาแล้วเสียงโทนมืดมาแล้วไฟทูนมาแล้ว ไปตีกัน
<laughs>
โอ้
ไอ้ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่